จ๊ะเอ๋ โอ้ สมปานงัวงามคู่แท้ หลังบ้านเจอดารา พี่เบิ่ง เดี๋ยวหลังบ้านเอิ้นพ่อใหญ่มาเบิ่งนำ ดาราครับ ขาวจูนพูนเลย
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีเด้อจ้าพี่ๆ สวัสดีรอบบ่ายๆ หลังบ้านกับพ่อใหญ่
วันนี้เขารอบบ่ายเพราะว่าเมื่อคืนนี้กลับมา 6 ทุ่ม
สวัสดีเอฟซีแม่
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอย่างอื่นอย่างใดหลังบ้านกะขอขอบคุณเด้อจ้า เมื่อวานไปเดินทางไปหาเอื้อยวราพรอยู่ร้อยเอ็ด มีความประทับใจ มีความฮักความแพง มีแต่สิ่งดีๆให้กันเนาะจ้าพี่ๆเนาะ กะคลิปนี้มื้อนี้เข้าป่าเป็นปกติละจ้า มาจ้า อันบ่แม่นเห็ดขาลายหน่อยบ่เอา
เนี่ยเห็ดผึ้งข้าว
นู่นน่ะ จ้า มา มาเก็บเห็ดกับผึ้งเขาไปแกงเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อวานได้ไปฝากเอื้อย เอื้อยก็จักทันได้กินบ่ได้กินจ้า มื้อนี้เอื้อยมีงานเลี้ยงรุ่น
เลี้ยงรุ่นกินหมูหันสงสัยลืมเห็ดเนาะเลย
กินหมูหัน สงสัยสิกินหมูหันน่ะล่ะจ้ะ เอื้อยก็ได้ ยุ่งยุ่ง
พักเห็ดไปก่อน
<laughs> นี่ค่ะ
โอ้ ดอกงามตัวครับนี่
นี่หลังบ้าน เก็บเห็ดไปออจ้ามื้อนี้ ไป กอแดง
มีคนไม่เยอะนะครับ สบายเรา
เฮามารอบบ่ายคนก็สิออกไปแล้วนะคะ ก็เฮามาเก็บสแปร์ ดอกเหลือตาเพิ่นต้องเป็นดอกใหญ่แน่นอนเลยจ้ะ ขาลายจ้ะ ดอกน่ารักน่ารัก เอาไปก้อยให้พ่อใหญ่ เก็บไปตั้งแต่หลายมื้อแล้ว ยังรวมกันไว้อยู่จ้ะ บ่ทันได้เลิกเฮ็ดให้กินจักเทื่อ บ่แม่น ที่เห็ดถ่าน หลังบ้านเดียวจึงได้ว่าเป็นเห็ดหลังหม่อง น้องเห็ดถ่าน น้องเห็ดกอนะคะ เห็ดกอ เขาเจ้าเหลือไว้หลังบ้าน อุ้ย ดอกงามแท้พี่ น้องสวยงามมาก ไปเบิ่งหน้าตาเห็ดจ้ะ หลังจากย่างมา
นี่สองดอกครับ สองดอก
ย่างมาประมาณ 3 กิโลเมตรเศษ
เราได้สองดอกนะครับ เราก็พอใจแล้วครับ ดูครับ นี่สวยไหม สวยไหม
สวยค่ะ
ดึงเอาเลย
เราจะกินทั้งรากทั้งโคนครับ ไม่มีการตัด
นี่สวยไหม
โอ้
ตัวนี้ยิ่งสวยเหมือนกันนี่
ตัวนี้ให้ใหญ่บาดนี้ นี่นะครับ ของที่ใฝ่ฝัน นี่แกงหวานๆ
วันนี้เราเปิดหน่อยนะ
ผู้ใหญ่คุยว่าซั่นเด้อจ้ะ ว่ามื้อนี้หาเห็ดผึ้งข้าวกันว่าซั่น บ่หาเห็ดกอเพิ่นว่า จะเป็น
แค่นี้ก็เอาเนาะ
เอาแล้วเนาะ สิบ่ได้แกง
เราเอาเลยนะครับ อันนี้ เราไม่ต้องตัดขานะครับ อันนี้
เราจะแกงทั้งดิน
เอาทั้งดินไปด้วย โอ้ยเนาะ เออ โอ้ ตัวนี้มันมีสามกิ่งไว้ย โอ้ย เอา
พี่เหลือเขาเจ้าดอกหนึ่งนะคะ ผึ้งข้าว หัวสีแดง เจอแล้ว
โอ้ย ดี ยังเจ็บตาอยู่
มื้อเช้าตัดหญ้าก็เฮ็ดหินฟงใส่ตาเจ้าของ
ตาแดงหมด
จักหน่อยก็ตาบอด
บ่กล้าไลฟ์สด เอ้ย บ่
เห็ด <laughs> เอ้ย ดอกส่ำใดก็บ่เหลือ แวบ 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 <laughs> ก็แดงจ้า โอ้ คือเป็นตาแซ่บแท้ ดอกใหญ่ที่สุดแล้วนะคะเนี่ย ใหญ่ที่สุดแล้วนะเนี่ย
ก็สวยอยู่
ว้าว ว่าไป ใหญ่จริงๆ ใหญ่อยู่นิดนึงอยู่
เอามีดไหม
ไม่เอา หลังบ้านทำดึงได้แล้ว
โอ้ ใหญ่เลยตัว
ขาขาว ขาขาวจูนพูนเลย
เอานี่ไหม เอามีดไหม
ใช่ โอ้ มางามแท้ดอกนี่
สวยมาก
โอ้ย พี่ๆ <laughs> คืองามแท้
ไม่ได้เจอนะครับ
อุ้ย
สวยมากเลย สองหนุ่ม นี่สองเด็ก เอาไหมนี่ มีเด็กหนึ่ง มีเด็กหนึ่ง
นู่นดิ เออ ว้าย สวยอีหลี พี่ดู เหลือข้าเจ้าได้ไง
พูดเสียงดัง
โอ้โห พ่อใหญ่ดู ว่าบ่ให้หลังบ้านใส่ แล้วก็บ่เป็นมือมีดให้เลย พ่อใหญ่ข่อย งามแฮง
โคตรสวยเลย ดู
มาเป็นตาหวานแท้
โอ้
สวยสะกดทุกสายตา จ๊ะเอ๋ โอ้ สมปานงัวงามคู่แท้
งัวงามคู่เลยครับเนี่ย ฟ้าฟ้า โอ้โห
ตาฮักตาแพง
ถ้าท่านสังเกตเราจะไม่ใช้มีดเลยนะ
<laughs>
นี่ดอกล่างนี่ก็ได้ ดอกล่างนี่ก็ได้
ตอนนี้คือ เก็บไปด้วย
นี่ดอกนี้
เพราะว่าซูนแล้ว
ไม่ใช่
อุ้ย คืองามแท้ดอกนี่ ขายาวสลัดเลย ก็กำลังหัวแดงเลยพ่อใหญ่ เจ้าเหลือไว้ให้หลังบ่ แบบงาม บอกว่าให้เอาไม้เสียบไว้ เสียบไว้
ไม่อยู่แถวนี้
เพิ่นเห็นเห็ดดอกหนึ่งแล้วค่ะ หลังบ้านบอกให้เอาไม้เสียบไว้
เฮ้ย
แกก็เดินกลับไปหาหลังบ้าน ทีนี้กลับมาหาไม่เจอ
นี่ดอกใหญ่เลยนี่
โอ้ย
บิ๊กเลย
โอ้ยเนาะ เราก็ได้ โอ้ย ขาวมุนลุนเนี่ยแม่ พี่ๆ ตาลซ่อนแท้ มันกำลัง มันหลายอยู่เด้ มันหลายอยู่
เราลืม
หลังบ้านบ่ได้เปิดใบไม้ออกให้เบิ่งนะคะ นี่อยากให้พ่อใหญ่เห็นวันอยู่สภาพนี้
มันอยู่แบบนี้
นี่ทีนี้ก็เปิดออก
ว้าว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 โอ้มันเป็นเงาอยู่นะ
เอาแต่ดอกใหญ่เด้อพ่อใหญ่เด้ออย่าไปเห็ดดอกหน่อยมุน
ปั๊บปั๊บ
อย่าไปดอกหน่อยหลังบ้านมุนเด้อ
ปั๊บ
มือใหญ่ๆนั่น
ปั๊บ
พอแล้วเด้อพ่อใหญ่พอแล้ว
โอเคนะครับ ปั๊บปั๊บหนึ่งดอกนะครับสองดอกนะครับโอ้สวยอยู่เด้
มีดอกนึงค่ะ
นี่ทีนี้
พ่อใหญ่เพิ่นเห็นดอกนี้เด้อจ้ะ
นี่คุณพ่อเห็นผมเห็นนะครับ
อุ้ย
ยังมีเพื่อนยังมีเพื่อนอยู่เอาดูเลยครับวันนี้ มือ
มือใหญ่หลายสาวไปเลยนี่โอ้สองโอ้ยมาหลายเถอะโอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อหลังบ้านก็พอสี่ดอกคือกัน เดี๋ยวหลังบ้านจะพาไปเก็บน้ำพ่อใหญ่นี่มาห่ำแล้วว่ะนี่
กำลังเฮงๆเลย
คนกำลังเจอเห็ดเด้อจ้ะพี่ๆปลาเห็ดแวบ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 โอ้
แบบนี้นะครับปั๊บ
เก็บแบบบ่เคลียร์เด้อจ้ะพี่ๆเอา
พูดเล่นนะครับ ไม่เหอะไม่ขมนะครับ ไม่เกลียดพึ่งข้าว
ไปกระดึบไป
ไม่ใช่หลังบ้านเห็นนะผมเห็นนะครับ
ที่มันเราเป็นตาสั่งเนาะ
ผมเห็นนะครับ ผมเห็นนะครับ
เอามือนั่นเก็บได้บ่เคลียร์แบบนี่นะคะพี่ๆหลังบ้านสิเบิ่งร่องรอยการเคลียร์ของเขาเจ้านี่คือเคลียร์แบบเคลียร์ทุกใบใหม่เลยนะคะแล้วก็มีจุดนี่นี่สามดอกเลยพ่อใหญ่นี่ค่ะมองเขาเจ้าบ่เคลียร์นี่ ก็คือเหลือแบบสวยงามเลยค่ะพี่ๆนี่พวกเนี้ยมีดอกหนึ่งค่ะขอสอกหลีกสักนิดนึงที่เขาไม่เขี่ยนี่ โอ้งามหลายงามหลาย <laughs> ดอกเดียวพ่อมันเหลือเขาเจ้าเขี่ยมันนี่ค่ะ เป็นสองดอกเลยจุดนี้งามจ้ะจ้ะ
อู้ดอกสวยมากเลย
ดาราวัยสรุ่น
ฟิกฟิกอุ้ยฟิกฟิกโอ้ยดู
สองดอกสองดอกนี่ล้างบานกินได้
โอ้ย
พ่อใหญ่กินดอกน้อย
ได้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 
ๆพ่อใหญ่บอกว่ามื้อนี้พ่อใหญ่บ่หาเห็ดชนิดอื่นมาสั่นสิหาเทศเพิ่งขาวอย่างเดียวเด้อเฮ็ดทานจ้าบ่มีไผเดียวแลน้องเลยไผก็หาแต่เห็ดเพิ่งเขา
ฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่เนาะนี่ก็ฟังแบบนี้เนาะ
เรือจะลองรอยเรือจะเข้าเคลียร์กระดอกใหญ่เลยจ้ะโอ้ยสมาคุย
ได้ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ฟึบนี่นะครับ
สมาคุยแท้เนาะ
ของหลังบ้านไม่สวยนะครับ นี่ดู
โอ้
ดูดิครับ หน้าตาซีดซีดซีดเสียวนะครับซีดเสียวมากเลยตรงผมนี่แดงนะครับ มาดูดิครับ
ไป เดิน
มาดูแดงแดง
เบิ่งน้ำเหล่า
แดงแดง
ขี้โม
แดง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 
เรามันยังมาตัดหน้าหลังบ้านซื่อๆ
นี่ดู นี่ดูทั้งแดงทั้งดำนะครับฟ้าฟ้า
หลังบ้าน
นี่แหละเอามีดมา
ขั้นพ่อใหญ่พ่อยังมาหลังบ้านก็เห็นคือเก่า
ไม่ยอมรับกันแน่เห็นว่าก็ได้
เห็ดหลังม่วงก็มี
หลังม่วงก็มีนะครับเนี่ย
ใส่กระตาสิจ้า
เอากระต่ายอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะครับนี่นะครับ นี่ดอกนี้ก็สวยนะครับ
หลังบ้านเจอดารา พี่เบิงเดี๋ยวหลังบ้านเอิ้นพ่อใหญ่มาเบิงน้ำ ดาราขาวขาวจูนพูนเลย โอ้ยงามคักงามคักพี่เห็นหลังบ้าน เออไว้ก่อนพ่อใหญ่ไว้หันก่อนเอาไม้เสียบไว้
อึตึมมาอึตึมมาโอ้โหแต่นี่เต็มตะกร้าเร็วนะครับเพราะมันใหญ่นะครับ อุ้ยดู สี่ดอก ห้าดอก อุ้ย
บ่เห็นจะบ่นี่
อุ้ยไม่เห็นดอกนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะ
นี่สองนี่อยู่นี่คือบ่เห็น
หกดอก อุ้ยขามัน
เอา
นี่นะครับเจ็ดดอก
อันสั่งคนเก็บเห็ดเด้
ดูเจ็ดดอกครับดู โอ้ยอลังการมากพักพวกได้แบบนี้
<laughs> คอยไปเอาดอกนู่น หัวแดงมาเอาดอกนี้ก่อนนี่นี่
เดี๋ยวดูแถวนี้ก่อนดิ มันมีเยอะอย่างเงี้ยแถวนี้ ไหนนี่ตัวไหน
นั่นแหละเดินเข้ามาที่หลาไปเขี่ยเลยสักไก่
นี่หัวแดงๆนี่นะ โอ้ มีไม่เปื้อนมาละอะไร ใบไม้สูงนะมันก็เลย
ขายาว
เรียวๆนิดนึงนะ ไม่เหมือนตัวนี้เนาะภูมินี้นี่ เขาเรียกว่าจุ่มนี้ภูมินี้
พูนไปเอาดอกผุนแดงๆเห็นปะ
กอหญ้านะครับไม่ใช่กอเยอะ สองดอกได้ไหม เจอกอนี่ดอกนึงเนี่ย โอ้สวยมากเลยตัวนี้ เห็นไหมครับเอานี่ออกก่อนเผื่อมีเยอะกว่าเก่า บ่เจอกี่เทปเลยล่ะ
อย่าไปหยานนะขี้เกียจมันเกิดรุ่นจ้ะ
ตัวนี้สวยอยู่นะครับนี่
เอาใหม่มือบัง
ขอดึงนะครับนี่ ขอดึงนะครับ
ถอนตัวนั้นก่อนพ่อใหญ่ ยุงมันกัดหลังบ้าน
ถอนนะครับตัวนี้ฟืบ
จังเคลียร์เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ฟืบ พวกหัวแดงนี่สวยนะ
โอ้งาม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  เจออีกแล้วพี่ อุ้ยพ่อใหญ่ถือกระตามาให้หลังบ้านน้ำเนี่ย กระตามาให้หลังบ้านน้ำเนี่ยพ่อใหญ่ อุ้ยผุนเป็นแดงๆอยู่ ว้ายผุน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 สุดอุดรูดเลย
เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว ทั้งฝนตกนะครับเราลุยเลยนะ ตัวนี้มันอยู่ด้วยกันนะครับอย่าหาว่าผมทำเด็ก
อันยุ่งเลยไปกัดพ่อใหญ่เด้อบ่ต้องมากัดหลังบ้านเด้อหลังบ้านเลือดบ่ดีบ่แสบ
สอง ตัวนี้ไม่เอานะ
บ่เอาจ้ะ
สาม โคตรโคตรสวย สี่ โอ้โห
เอ้าอย่ายกนี้จังสั้นพ่อใหญ่ให้ถ่ายบ่ทัน
อ้วนนะ
กล่องมันสายฮะ
นะครับ
ถ้าทางเรา มันคือบังมือเจ้าของ
นี่ ดูนี่ ฟ้าโอ้โห ตัวนี้
แล้วมั้ย
มันโดนมือเราก่อนนะ
นี่จ้าพี่ๆบ้างไงโอ้ย
สามครับ
เขาไปรีจังเลยค่ะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเจ้าเขาไปอยู่จังได้พี่น้อง
ปึ๊บ
อันนี้หลังบานบายเนี่ย
ปึ๊บโอ้โห
เงานี่
เงานี้ได้ไปโอ้ยโอ้หาจ่อยหลังบานเห็ด
เอา โทษหลังบานบ่ได้เด้ต้องโทษน้องเฮ็ดเลย
โอ้ยอุ้ย
งามแท้ หลังบ้านนำแมลงหวีมาพี่ๆหลังบ้านว่ามันตอมอะไรมันตอมอะไร
ปึ๊บแมลงหวีเจ้าขอบใจมากเราได้ตัดเอาเลยนะครับ เพราะว่าอุ้ย อุ้ย
มันสิถือดอกหน่อยดึงเขาโลด
ดึงมาเลย
โอเค
ตัวหน่อยขึ้นมาละได้สีทอง1 2 3
4
ไหน
เปิดไปตอง
นี่เหรอโอ้สี่ครับโอ้โหกลางทาง
<laughs>
เกือบผมเหยียบหัวมันนะ ฟ้าฟ้าดู แต่ตัวนี้นี่อาจจะไม่รอดนะ
นั่นเป็นพ่อใหญ่เร็วโทรศัพท์มา เก็บ
เราจะไม่ไอ้นี่โทรศัพท์ใครมา
ส่งของแหละเร็ว
นี่มีดอกนี่เอาอยู่ โอเค
พายเซ่มันอยู่บ่ มันอยู่บ่พ่อใหญ่พายเซ่
ดอกสุดท้ายนะครับ
โอ้ยคือหาง่ายเลยหาเก็บหิมทางเลยตัวนี้
หาริมทางนะ
ชมผลงานแน่
เบิ่งที่ล่ะ มีแต่เห็ดเพิ่งเขานะครับที่ประมาณ กิโลกว่า
สมงามแท้เห็ดเลิศอี
ถ้าขายนี่ได้ประมาณ500เลยนี่
กิโลแพงได้จ้ะเห็ด
กิโลแพงครับแบบ
ก็เป็นมือแรกของ
ที่เขาเคยได้นี่มีขึ้นนี่
มันที่สุดของเห็ดเพิ่งเขากับมือนี้ล่ะจ้ะพี่ๆก็โอ้สิได้แกงแล้วจ้า
กิโลหนึ่งเขาขาย480เลยครับ
<laughs> ค่ำแล้วพี่ๆหลังบ้านก็พ่อใหญ่ใส่เวลาประมาณ3 ชั่วโมง
วันนี้กำไรเยอะนะครับ
จ้ากะกลับบ้านกันจ้าพี่ๆจ้า ขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังใจจ้าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ เจอกันคลิปต่อไปจ้าพี่ๆจ้า
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพื้นป่าอุดมสมบูรณ์ขอบคุณพ่อใหญ่น้ำ กลับบ้านกันจ้าพี่ๆฝนตกห้ามพร้อม
ฝนตกห้ามมืดแล้วนะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า